สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารหัสพันธุกรรม ก็พบทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้วันนี้นะครับผมเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ย ก็คือของราศีเมษดีมากๆเลยนะครับผมก็ไพ่ใบแรกที่จับได้ได้ไพ่ The World ไพ่ใบแรกเป็นการทำนาย5 เดือนก่อนที่จะถึงเดือน ธันวาคมนะครับผมอาจจะเป็น3 เดือน4 เดือน2 เดือนแต่ภายใน5 เดือนก่อนจะถึงเดือนธันวาคมไพ่ใบที่2ธันวาคมเป็นเดือนธันวาคมไพ่ใบที่3อนาคตถัดจากเดือนธันวาคมไปนะครับผม ก็3ใบเราจะทำนาย พื้นดวงรวมไปใน3ใบด้วยเลยในการที่ทำนายครั้งนี้ก็เริ่มทำนายเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไพ่ The World เนี่ยผมจะบอกว่า ราศีเมษเนี่ยผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ราศีเมษเนี่ยไพ่ The World คืออะไรไพ่ The World ความ คนที่ได้ไพ่ The World เนี่ยไม่ค่อยอดอยากหรอก แล้วก็อย่างหนึ่งคือได้ The World หมายถึงความสบายรักอิสระชอบความ หรูหราชอบความท่องเที่ยว ก็คือชอบท่องเที่ยวชอบอิสระชอบอะไรต่างๆแต่นี่คือคอนเซปต์โดยประมาณจึงบอกว่าราศีเมษจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบังคับเขาเขาไม่ชอบ อย่างเช่นว่าถ้าพ่อแม่บังคับราศีเมษบอกว่า ต้อง เรียนวิทย์เรียนเลขเรียน หมอต้องจบอะไรดีๆราศีเมษจะไม่ยอมเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดเขาชอบเองเช่นสมมติว่าราศีเมษคนนั้นชอบที่จะ เรียนแพทย์เรียนหมอหรือบางทีไปเรียนศิลป์ ถ้าเขาต้องการเรียนแบบนั้นเองนะ เขาจะสอบได้คะแนนดีอย่างมากและจะประสบความสำเร็จในอาชีพอย่างดีที่สุดแต่ส่วนมาก ราศีเมษเราต้องรู้ก่อนว่าราศีเมษเนี่ย hyper แล้วก็สมาธิสั้นส่วนมากก็อาจจะ เรียนอะไรแป๊บๆก็ปล่อยเลิกแล้วก็ไม่ค่อยโฟกัสอะไรจริงจังจนกว่าเขาจะ เจอสิ่งที่เขาชอบจริงๆจนกระทั่งทุ่มเวลาทุ่มจิตใจให้กับสิ่งนั้นราศีเมษผมจะบอกว่าถ้าคุณครองคู่กับใครแล้วคุณรักเขาจริง คุณจะทุ่มเทให้กับเขาอย่างมากจนถึงขนาดที่เรียกว่าหึงหวงเลยแหละจึงบอกว่าราศีเมษเป็นปีที่เป็นราศีที่ถ้าทำอะไรให้ทำจริงถ้าเขารักเขาต้องการเขาอยากจะผูกพันกับสิ่งนั้นเขารักสิ่งนั้นเขาเต็มที่แต่ถ้าไม่สนใจไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หรืออะไรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่เขาทำก็คือรักจริงทิ้งจริงนั่นเองเป็นราศีที่ เด็ดเดี่ยวใจคอเด็ดเดี่ยวและไม่ยอมอลุ่มอล่วยให้กับความอยุติธรรมใดๆนะครับผม แต่ผมจะบอกว่าถ้าราศีเมษต้องการปรารถนาสิ่งใดนะไพ่ใบนี้คือความปรารถนาแล้วมักจะได้ ก็คือ ถ้าทำไมมันมีสาเหตุว่าทำไมปรารถนาสิ่งใดแล้วมักจะได้ก็เพราะว่าถ้าปรารถนาสิ่งใดได้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องการมันอย่างมากและอย่างหนึ่งคือคนที่ไขว่คว้าก็คือคนที่ยังไงมันมักจะได้อย่างเช่นว่าถ้าราศีไม่อยากจะได้อะไรเขาจะมักจะแบบว่าอยากได้ก็คือจับให้มั่นขั้นให้ตายเขาไม่มีทางที่จะแบบว่าอยากได้ครึ่งๆกลางๆก็เลิกหรอกถ้าเขาอยากได้จริงๆนะเขาจะจับมันจนที่แบบว่าไม่ปล่อยเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยมีสัญชาตญาณนักล่านักฆ่าที่ว่าจะจับมันแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือ เนี่ยแหละคือราศีเมษแต่ผมจะบอกว่าราศีเมษจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคุณต้องมีโฟกัสให้กับมันถ้าคุณไม่มีโฟกัสให้กับมันแป๊บๆคุณก็ปล่อยแต่โฟกัสจริงๆแล้วเนี่ย เราพูดถึงเรื่องโฟกัสนะ ส่วนใหญ่แล้ว คุณจะโฟกัสทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ได้เช่นจะเอานู่นจะเอานั่นจะเอานี่จะเอาสารพัดจะเป็นหมอจะเป็น คนขับเครื่องบินจะเป็นคนขับอะไรสามล้อคุณเป็นทุกอย่างไม่ได้หรอกคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งให้พอเหมาะจึงบอกว่าบางทีเนี่ยคือสิ่งที่ผมจะบอกว่าบางทีคุณหวังทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ได้ แต่ผมจะบอกว่าราศีเมษส่วนใหญ่ไม่ลำบากมักจะร่ำรวยนี่คือ keyword หลักเพราะถึงได้จับได้ไพ่ The World ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายมากเกินไปหรือเป็นคนที่ชั่วจนเกินเยียวยาอันนี้ผมพอพื้นดวงเท่านี้ราศีเมษเหมาะกับอาชีพอะไร อาชีพที่เหมาะกับราศีเมษคือทหารตำรวจ หรือบางทีก็เป็นคนที่ทำอะไรหนักๆเป็นคนที่คุมอะไรใหญ่ๆ เหมาะมากบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมบอกแต่ผมจะบอกว่า นี่คืออาชีพที่ถูกกับดวง เพราะคุณสามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้ นะครับผมคุมอะไรใหญ่ๆเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวใจคอเด็ดเดี่ยวใจคอกล้าที่จะลุยกล้าที่จะบุกผมทำนาย5 เดือนก่อนจะถึงเดือน ธันวานะครับผม จะบอกว่าไพ่ใบเนี่ย5 เดือนก่อนจะถึงเดือนธันวามันเกิดอะไรขึ้นผมจะบอกว่า <coughs> ราศีเมษเนี่ยในเดือนพฤศจิกาในเดือน เดือนพฤศจิกานะครับผมในเดือนตุลาค่อนข้างที่จะมีสิทธิ์เลือกผมจะบอกว่าพันธะ หรือสิ่งที่มาเหนี่ยวรั้งตัวคุณทำอะไรคุณแทบไม่ได้แล้ว ก็คือหมายถึงไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการหลุดพ้น ตั้งแต่เดือนตุลามา หรือก่อนหน้านั้นคุณเริ่มที่จะหลุดพ้นแล้วแหละ คุณเริ่มที่จะหลุดพ้นแล้วไม่มีอะไร เหนี่ยวรั้งคุณได้คุณหลุดพ้นมาแล้ว จึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือ The World ใครที่ติดขัดใครที่มีปัญหาใครที่ โดนฉุดรั้ง จะหลุดพ้นได้ ฉุดรั้งกับอะไรคือตรงนี้คิดเอาเองนะ หลายคนมัน หลายร้อยรูปแบบหลายล้านรูปแบบอันนี้ลองไปคิดเอาเอง ฉุดรั้งจากอะไรอันนี้ผมไม่ขอพูดบางทีบางคนอาจจะมีหนี้บางคนอาจจะติดจำนองติดอะไรสารพัดหรือบางคนอาจจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจากอะไรต่างๆแต่ผมจะว่าภายใน5 เดือนผมไม่ต้อง5 เดือนหรอก ภายใน 2-3 เดือนคุณก็หลุดได้แล้วก่อนที่จะถึงเดือนธันวาคุณเริ่มที่จะ แก้ไขสถานการณ์ชีวิตที่มันย่ำแย่ของตัวคุณได้ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายเพราะว่าไพ่ The World นี่คือไพ่แห่งการหลุดพ้นไพ่แห่งหลุดจากพันธะอะไรต่างๆนะครับผม แสดงว่าจะดีไงผมจึงบอกว่าไพ่3ใบนี้ดีหมด จะบอกว่าใครที่ตั้งตัวไม่ได้ใครที่มีปัญหา อะไรต่างๆที่คุณหลุดไม่ได้อะมันจะเริ่มหลุดออกมาจากวังวนใครที่คิดไม่ได้ กังวลสารวนพายเรืออยู่ในอ่างสำหรับราศีเมษก็จะหลุดออกมาในที่สุดนะครับผมเป็นช่วงแห่งการขบคิดคิดพิจารณาอะไรต่างๆผมจะบอกว่า5เดือนก่อนเนี่ย มันอาจจะยาวไป เอาแค่เดือนพฤศจิกายนก็พอ แค่นี้ภายในเดือนพฤศจิกายนคุณจะคิดได้คุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหาคุณจะออกจากกรอบเกณฑ์อะไรต่างๆที่ มันเป็นเรื่องงี่เง่าอ่ะคุณจะหลุดพ้นออกมาได้นะครับผม บางทีคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้แต่ว่าพอคุณย้อนกลับไปดูแล้วมันเป็นเรื่องงี่เง่ามากเลยที่ว่าทำไมคุณถึงแก้ไขปัญหาไม่ได้สักทีย้อนกลับมาดูตัวตนอะไรของคุณเนี่ยคุณจะคิดว่าปัญหาที่ฉันคิดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องงี่เง่ามากเลยหรือบางคนอาจจะมีปัญหาหนักแต่ว่าคุณจะหลุดพ้นมีเหมือนกับมีมือวิเศษจากสวรรค์มาช่วยคุณในที่สุดเอามาดูใบที่2เดือนธันวาคมธันวาคมมีความหวังครับ บางทีนะคุณอาจจะเจอปัญหามาหนักราศีเมษปี เถาะเนี่ยที่ปีเนี่ย คุณเจออ่วมแน่ผมพูดปีก่อนก็จะอ่วม เจอมาเยอะ แต่ว่าพอเลยเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมโดยเฉพาะธันวาคมไพ่ใบที่2ธันวานะครับผม หลุดพ้นจากปัญหาเจอสิ่งดีๆเจออะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตที่มันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะดีเข้ามาช่วยเหลือคุณค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ทีเดียวเพราะไพ่ The Star คือความหวังไพ่ The World คือการหลุดพ้นสิ่งดีๆความดีงามพูดง่ายๆคือความดีงามทั้งหลายทั้งปวงอ่ะโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นธุรกิจคนยื่นมือมาช่วยสิ่งดีๆแล้วก็ พูดง่ายๆคือสิ่งดีๆต่างๆอ่ะผมไม่ต้องพูดหรอกว่าอะไรเพราะแต่ละคนมันแล้วแต่ แต่มาดูไพ่ใบต่อไปถัดจากเดือนธันวาคมเป็นยังไง เอาเป็นว่าดีกันแล้วกัน แต่ผมคงพูดไม่ได้หรอกว่าดีแบบไหนแต่เอาเป็นว่าใครที่ ไม่เคยจับเงินก้อนใหญ่แต่ผมจะบอกว่าราศีเมษส่วนมากต้องจับเงินก้อนใหญ่เคยมาแล้วทั้งนั้นถ้าคุณอายุถึงเกณฑ์แบบไหนเกณฑ์เลย30ส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนนะส่วนมากราศีเมษเคยจับเงินก้อนใหญ่มาแล้วทั้งนั้น ถ้าเลยอายุ30 หรือบางทีอาจจะให้เวลาหน่อยนึงนะต้องให้เวลามันราศีเมษแต่ผมจะบอกว่าการดูราศีเมษอย่างเดียวอาจจะเป็นการทำนายโดยหยาบต้องดูลัคนาดูราศีแล้วก็ดูดวงดูอะไรต่างๆต้องดูดวงส่วนตัวอะไรอย่างนี้อาจจะต้องดูกันหน่อยถ้าใครอยากจะรู้ละเอียดอันนี้ความจริงไพ่ใบนี้ถ้าเราดูราศีเมษอย่างเดียวจึงบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ถ้าอยากรู้ว่าจะมั่งคั่งร่ำรวยไหมอยากได้เมียสนับสนุนไหมอยากได้ผัวสนับสนุนไหมอยากได้ใครที่สนับสนุนว่าได้คู่ดีไหมหรือยังไงหรือได้ว่าได้ขายบ้านได้ไหมขายรถได้ไหมขายที่ดินได้ไหมต้องได้ไพ่ใบนี้เพราะไพ่นี้คือไพ่สรุปเลยว่าจะรวยหรือเปล่าต้องได้ไพ่ใบนี้10เหรียญTen of Pentacles นะครับผมคือจะบอกว่าไพ่นี้คือถ้าจับได้คือรวย จะบอกว่าราศีเมษจากที่เคยแย่ๆมา จะบอกว่าเวลา ชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันลงทุกคนแย่หมดแต่ว่าเวลาชิงช้าสวรรค์ขึ้น รวยหมายถึงว่าพอราชิงช้าสวรรค์ขึ้นเนี่ยคือช่วงขาขึ้นของคุณแล้ว มันจึงบอกว่าราศีเมษลงมานานคือชิงช้าสวรรค์ที่ลงแต่ถ้าชิงช้าสวรรค์ขึ้นคือช่วงขาขึ้นของคุณในช่วงที่เลยเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาของปี66เนี่ยแล้วนับตั้งแต่เลยปี66ไป67 68 69เป็นต้นไปเนี่ย มันเห็นไหมได้ไพ่อนาคตเป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญคือดีนะครับผม ไม่ใช่ดีธรรมดานะดีมากอันนี้ผมขอพูดตรงๆ ไม่รู้นะว่ามีหมอดูที่ทำนายราศีเมษไม่ดีหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่าราศีเมษ ดีมากๆสำหรับที่ว่าจะผ่านเดือนพฤศจิกาธันวาตั้งแต่ปี66เป็นต้นไปเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว ดีมากเพราะได้ไพ่ดีทั้งหมดเลยไม่เคยมีใครราศีที่ผมจับมาเนี่ยไม่เคย ได้ เกณฑ์แบบนี้มาก่อนเลยคือ The World The Star แล้วก็10เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยคือนับจากนี้ดีครับผมจบ แต่มันก็ต้องมีช่วงลงบ้างนะ ช่วงลงไม่มีทางที่แบบว่าดวงคุณจะดีรับรื่นตลอดอย่างนี้คุณก็ดีทุกวันรุ่งทุกวันมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีช่วงลงช่วงขึ้นช่วงลงแต่จะลงมากลงน้อยขึ้นมากขึ้นน้อยมันต้องเหมือนกับชีวิตคนเราก็มีช่วงอารมณ์เสียอารมณ์ดีบ้าง แต่จะบอกว่าดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันอาจจะมีช่วงหนึ่งอันนี้ผมพูดเท่านี้พอ ใครต้องการดูลายมือไพ่ซีของกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาร่า256ใต้ข้อความด้านคลิป YouTube นะครับผม ID ทาร่า26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือจะเป็น Line OA ไอ้ที่ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างนะครับผม ทิ้ง Line OA ไอ้ไลน์ทาร่า26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างเป็นช่องทางหลักนะครับผมไลน์ทาร่า256ช่องทางรอง Line OA นะครับผม Line OA เป็นลิงก์ เวลาดูผ่านทางโทรไลน์เวลาดูผม speakerphone คุยสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้ผมเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปเต็มที่กับปัญหาของคุณไปเลยนะครับผมเต็มที่กันไปเลยเต็มที่นะครับผม ลายมือพี่ซีสองอย่างทางออนไลน์ แล้วอีกวิธีคือที่ VIP ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ VIP ที่สำนักงานไว้ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไป แบบยาวๆไปเลยแบบ VIP ที่สำนักงาน แล้วก็แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดไว้ที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานนะครับผม หลายคนมาดูกับผมมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาคารธุรกิจจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็น มหาเศรษฐีจากเมืองไทยเป็นเจ้าสัว เป็นเจ้าของห้างทองเป็นผู้จัดการธนาคารดังๆ เป็น CEO ต่างๆ มหาเศรษฐีอะไรต่างๆ มาดูผมมากมาย ต่างประเทศก็มีทั้งมาจากอินโด มาจากจีน มาจาก ไต้หวัน มาจากอเมริกาหลายคนมาจากหลากหลายประเทศบ้าง มาพัฒนาชีวิตกับผม เห็นผมอย่างนี้แต่ผมก็เป็นโค้ชคนหนึ่งนะ ก็โค้ชระดับโลกก็แอนโทนีโรบินเขาคิดกันครั้งละล้านนะครับผมอย่างแอนโทนีโรบินส่วนของผมก็คิดราคายุติธรรม ผมจะบอกว่าราคาของคุณจ่ายไหวแน่นอน ก็ โค้ชส่วนมากในประเทศไทยเขาจะคิดกัน10,000 100,000แต่ของผมคิดราคายุติธรรม ยังไงคุณจ่ายไหวคุณมาดูกับผม ผมแถมการดูลายมือพี่ซีอะไรต่างๆ บวกกับการโค้ชผมคิดราคาคุณยุติธรรมแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตคุณเจริญได้ อันนี้ก็ผมก็เต็มที่กับคุณไปนะครับผมหลายคนมาก็มาปรึกษาผมชีวิตร่ำรวยไปแล้วหลายคนหลายคนก็เจริญขึ้นมากมายนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ หรือใครจะมาดูที่ออนไลน์นะครับผมวันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ลาไปเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ